สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ วันนี้เราจะมา pick a card นะครับ หรือว่าเปิดดวงชะตานะครับ เรียกว่าเกือบจะส่วนตัวก็ว่าได้นะครับ ก็เลือกไพ่กองใดกองหนึ่งนะครับ โดยที่วันนี้เราจะดูกันในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องงานนะครับ นั่นก็คือดวงชะตาการงานนั่นเอง ว่าเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ ดวงชะตาการงานของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ หรือหากท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ID Line ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ และสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าเรามีนะครับพันธมิตรดีๆ อย่าง BIGO Live นะครับ เจอกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงได้ใน BIGO Live ครับ ในช่วง 2 ทุ่มนะครับ ช่วง 2 ทุ่มในช่วง 2 ทุ่มในช่วงเวลา 18 มกราคมจนถึงนะครับ 27 มกราคม 2565 นะครับ เจอกันได้ติดตามกันได้ที่ BIGO Live นะครับ ใครที่อยากจะดูดวงสดๆ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวง มีคำถามส่วนตัว อยากจะดูดวงชะตาส่วนตัว ก็ไปตามกันได้ใน BIGO Live นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ สามารถที่จะคลิกลิงก์แล้วก็ ไปติดตามรับชมกันได้ที่ BIGO Live นะครับ ออกอากาศสดๆ ในช่วง 18 นะครับ จนถึง 27 มกราคม 2565 ในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ ก็ติดตามกันได้พบกันได้ใน BIGO Live นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ฝากคลิกด้วยนะครับ ทุกท่าน เอาละครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะครับ อยากให้ทุกท่านมีสมาธินะครับ แล้วก็เลือกไพ่สักหนึ่งกองนะครับ กองที่คุณคิดว่านะครับ ลางสังหรณ์ของคุณหรือว่าจิตใจของคุณนั้นตรงกับไพ่กองนั้นมากที่สุดนะครับ ก็ลองเลือกขึ้นมาสักหนึ่งกองนะครับ เอาละครับ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะครับ ลองเลือกกันดูนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำนายดวงชะตานะครับ เดี๋ยวขอเก็บไพ่กองอื่นก่อนนะครับ อ่ะมาเริ่มต้นกันที่กองที่1ก่อน นะครับ สับไพ่นะครับ ดูซิว่าดวงชะตาการงานของคุณที่เลือกไพ่กองที่1จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะมาดูกันครับ ต้องบอกว่าผู้ที่เลือกไพ่กองนี้นะครับในช่วงนะครับเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ในเรื่องงานเนี่ยจะมีเรื่องสำคัญสำคัญให้ต้องตัดสินใจเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีอุปสรรคปัญหาหรือมีความวุ่นวายบางอย่างเกิดขึ้นกับเรื่องงานที่ต้องทำหรือว่าเรื่องที่ต้องจัดการนะครับแต่คุณก็จะสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับขอเพียงแต่ใช้สติในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะครับบางท่านสามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้และนี่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นมองเห็นความก้าวหน้ามองเห็นโอกาสใหม่ๆในสายอาชีพของคุณเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของผู้ที่เลือกไพ่กองนี้ก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเลือกไพ่กองนี้ก็ว่าได้เป็นช่วงเวลาที่จะมีการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานบางคนมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญหรือว่าได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงานแต่ในขณะเดียวกันต้องระวังปัญหาบางอย่างต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจให้ดีด้วยนะครับเจอกับสถานการณ์บางอย่างก็ต้องรอบคอบให้มากแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาจุกจิกที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้นะครับสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1เลือกไพ่กองที่1จบไปแล้วผ่านไปแล้วเรามาดูคนที่เลือกไพ่กองที่2กันบ้างนะครับมาดูซิว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะครับ ขอสับไพ่แป๊บหนึ่งนะครับมาดูกันครับ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่2 ผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ต้องบอกว่า เรื่องงานเนี่ย จะมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้กังวลค่อนข้างเยอะนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่เผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายเลยทีเดียวแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เผชิญกับปัญหาบางอย่างซึ่งยังคงมองไม่เห็นทางแก้มองไม่เห็นทางออกต้องระวังสถานการณ์กดดันบางอย่างที่เข้ามาในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆมีเกณฑ์ที่จะเจอกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างในเรื่องงานได้บางคนมีเกณฑ์ที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะเกิดขึ้นบางคนมีเกณฑ์โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบต้องเปลี่ยนงานต้องย้ายงานมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีหากไม่อย่างนั้นแล้วก็จะเป็นในลักษณะของอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็เป็นได้เช่นกันต้องระวังให้จงหนักนะครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคนด้วยนะครับโดยเฉพาะการมีปัญหากับผู้ที่มีอำนาจมากกว่าไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่านะครับจะต้องระวังให้ดีนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้นอกจากปัญหาต่างๆจะลายล้อมเข้ามาแล้วปัญหาในเรื่องคนก็มีมากมายเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเดือนแห่งปัญหานะครับฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งทอดถอนใจนะครับขอให้มีสติให้มากแล้วรับมือกับปัญหาต่างๆด้วยปัญญานะครับจะได้ผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีมีชัยชนะเหนือปัญหานะครับเอาล่ะครับคนที่เลือกไพ่กองที่2ผ่านพ้นไปเรามาดูกันในไพ่กองสุดท้ายกันบ้างนะครับว่าคนที่เลือกไพ่กองสุดท้ายจะมีดวงชะตา เป็นอย่างไรนะครับ ขอสับไพ่นิดนึงนะครับ ไพ่กองสุดท้ายนะครับ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะครับกองสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่าในเรื่องงานเนี่ยถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นพบเจอกับความสำเร็จที่รอคอยโอกาสดีๆที่รอคอยข่าวดีที่รอคอยในเรื่องงานจะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคุณนะครับการได้พบเจอกับความสำเร็จบางอย่างที่จะก้าวเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคุณอะไรที่เคยลงทุนลงแรงอะไรที่เคยนะครับลงมือทำไปแล้วยังไม่สำเร็จในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้จะสำเร็จได้จะเกิดผลได้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคุณรวมถึงการที่มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ปัญหาสถานการณ์ต่างๆที่เคยยากเย็นจะสามารถผ่านไปได้ไม่ยากนักเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของผู้ที่เลือกไพ่กองที่3ก็ว่าได้ในเรื่องงานใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่เป็นงานอันตรายหรือว่างานที่นะครับมีความเสี่ยงนะครับต้องบอกว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจะสามารถที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานด้วยทำอะไรก็มักจะเป็นดีทำอะไรก็มักจะเกิดผลทำอะไรก็มักจะสำเร็จได้ไม่ยากนักเพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนคุณอยู่นั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ความเพียรความพยายามต่างๆมาบรรจบกันแล้วเกิดผลสำลิดบางอย่างทำให้หน้าที่การงานของคุณนั้นเกิดความสำเร็จพบกับความสำเร็จอย่างที่คาดไม่ถึงก็เป็นได้นี่เป็นดวงชะตาของผู้ที่เลือกไพ่กองที่3ซึ่งต้องบอกว่าเป็นดวงชะตาการงานที่ดีเอามากๆดวงชะตาหนึ่งก็ว่าได้นะครับเอาล่ะครับดวงชะตาการงานของผู้ที่เลือกไพ่กองที่3ผ่านพ้นไปวันนี้เรานะครับจบกันไปกับ เรื่องราวของดวงชะตาการงานนะครับที่เรียกได้ว่าเกือบจะส่วนตัวก็ว่าได้นะครับเพราะคุณนั้นสามารถที่จะเลือกไพ่กองต่างๆได้ด้วย ใจของคุณเองนะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ผู้ที่เลือกไพ่กองต่างๆนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกไพ่กองใดนะครับ ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใดก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านได้ มีชัยชนะเหนือปัญหาเหนืออุปสรรคทั้งปวงนะครับ และพบกับความสำเร็จที่รอคอยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ID Line ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะตามอาจารย์ปอคนเปิดดวงไปดูดวงกันสดๆใน BIGO Live นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไปเจอกันใน BIGO Live นะครับ ไปติดตามกันใน BIGO Live ได้นะครับ ในช่วงวันที่ 18 มกราคม 2565 จนถึง 27 มกราคม 2565 นี้เจอกันได้นะครับ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงใน BIGO Live นะครับ ในช่วงเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ เจอกันได้แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกท่านครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรครับ อาจารย์ปอลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ